สวัสดีค่ะ จากแพมมี่ ฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตยืมรถน้องข้าวมารีวิวนะคะ รถคันนี้นะคะแพมจะรีวิวเฉพาะรถที่เตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เป็น Civic EL สีดำคริสตัลนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะคะ เตรียมส่งมอบต่างจังหวัดเช่นเคยค่ะ ก็เลยจะมารีวิวคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนภาพนิ่งนั้นจะส่งให้ลูกค้าในคลิปวิดีโอในในในไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ โทษทีจ้ะ คันนี้นะคะส่งตามนี้เลยนะคะ ฟิล์มนะคะตามที่น้องข้าวแจ้งพี่แพมเลยนะคะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ รถสีดำสวยมาก ดูสปอร์ตมากเลย ตัดกับเบาะสีเบจด้านในนะคะ เดี๋ยวพาวนรอบตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะ เปิดมานะคะ ฝั่งประตูผู้โดยสารด้านหน้านะคะ นี่ขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนเลยนะคะ เปิดมาฝั่งประตูผู้โดยสารด้านหน้าจะสังเกตเห็นหมายเลขตัวถังแล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์จะเป็นอันนี้นะคะ หมายเลขตัวถังนะคะ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ จะตรงกันกับเลขกุญแจเลยที่ลูกค้าชอบถามว่าเลขกุญแจเลขอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเอกสารอยู่ในเก๊ะตรงนี้นะคะ มีคู่มือป้ายแดงนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะเดินทางให้ลงเล่มแดงทุกครั้งเลยนะคะนี่พี่เขียนให้แล้วนะคะ ในครั้งแรก รถยนต์ Honda Civic หมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าจะเดินทางไปไหนก็ให้เขียนรายละเอียดลงตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสมุดรับประกันของรถคันนี้นะคะ นี่ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้หมื่นกับ สองหมื่น กิโลแรกให้นะคะ เปิดมาหน้าแรกจะสังเกตเห็นหมายเลขตัวถังแล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้รับรถวันที่ สิบห้า เดือนหกนะคะ ปี สองสิบเนาะ แล้วก็คู่มือการใช้งานของรถคันนี้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่แพมจะส่งคลิปวิดีโอการใช้งานให้อีกทีหนึ่งนะคะ พร้อมกับกุญแจสำรองนะคะ จะอยู่ในเล่มดำเนาะ แล้วก็ ฮอนด้าฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ฟรีบริการ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนเนาะ ถ้าลูกค้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าก็โทรเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ อันนั้นจะต้องโทรแจ้งประกันภัยนะคะ เดี๋ยวพี่แพมส่ง กรมธรรม์ให้อีกทีหนึ่ง กรมธรรม์นะคะ ต้องรอทางเจ้าหน้าที่แผนกประกันจัดส่งไปให้นะคะ ภายใน สี่สิบห้า วันเนาะ นับจากวันที่ลูกค้ารับรถนะคะ แล้วก็ สัญญาเช่าซื้อนะคะ ก็เช่นเดียวกันต้องรอประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะจัดส่งไปให้เช่นเดียวกันนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ แบบท่อคู่นะคะ สวยมาก สปอยเลอร์หลังแบบ อาร์ เอส นะคะ พร้อมกับนะคะ ครีบฉลามนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยว อันนี้พี่ตรวจเช็ครายการอุปกรณ์ของแถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วแล้วก็พ่นกันสนิมนะคะ ครบเรียบร้อย ถ้าคันไหนที่ติดเคลือบแก้วแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ให้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ติดเคลือบแก้ว เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ติดให้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสติกเกอร์หมดก็อาจจะไม่มีในบางคันนะคะ โอเค แล้วก็ถัดมาในส่วนของท้ายรถนะคะ ก็จะมีถาดท้ายแล้วก็ชุด safety set นะคะ สายพ่วงแบตสายลากจูงไฟฉายฉุกเฉินก็จะอยู่ในเซตนี้นะคะ แล้วก็ม่านบังแดดหุ้ม belt แล้วก็ถังขยะนะคะ เปิดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเห็นล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงนะคะยางอะไหล่ตรงนี้เติม หกสิบ นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นคือเจ้าหน้าที่เติมให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค รถคันนี้พี่แพมแจ้งประกันคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้ว ประกันของน้องข้าวจะเป็นวิริยะประกันภัยนะคะ ต้องรอทางเจ้าหน้าที่จัดส่งเอกสารทุกอย่างไปให้นะคะ อย่างที่พี่แจ้งค่ะ ภายใน สี่สิบห้า วันเนาะ ถ้า สี่สิบห้า วันแล้วยังไม่ได้เอกสารนะคะ ให้แจ้งกลับมาที่พี่แพมนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยตามเอกสารให้นะคะ ภายในนะคะของรถสีดำสีเทานะคะ จะเป็นแบบทูโทนนะคะ นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ รถลูกค้าทุกคันนะคะแพมจะไม่แกะพลาสติกออกนะคะ ต้องให้ลูกค้าไปแกะเองเนาะ ทุกคันเลยนะคะ จะไม่ได้แกะให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวรถลูกค้าเป็นรอยนะคะ นี่สวยมาก ขออนุญาตเข้ามานั่งข้างในรถนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถแตะเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย อ๋อ จะมีเอกสารให้ลูกค้าเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ ปิดเพลงแป๊บหนึ่ง จะมีเอกสารให้ลูกค้าเซ็นพร้อมกับฝากสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนมากับเจ้าหน้าที่ส่งมอบรถได้เลยนะคะ เป็นเอกสารที่จะเซ็นรับมอบรถนะคะ ตอนที่รถลงจากสไลด์นะคะ อย่าลืมนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถก่อนก่อนที่จะเซ็นรับมอบรถนะคะ เปิดเพลงปิดเพลงก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะฟังเพลงจากแหล่งที่มาตรงไหนก็เลือกแหล่งที่มาได้เลยนะคะ บลูทูธแฟลชไดรฟ์อะไรได้หมดเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ถ้าเราจะฟังจากตรงไหนก็เชื่อมจากข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แพมจะส่งคลิปวิดีโอการใช้งานให้อีกทีหนึ่งหลังจากที่ลูกค้าโอนเงินดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค พี่แพมเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะคะห้าร้อยนะคะ ได้ครึ่งถังเลยนะคะ ตรวจเช็คไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ อ๋อลืม อันนี้จะเป็นคิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ พร้อมกับแป้นเท้าแบบสปอร์ตนะคะ โอเค หกนาทีละหกนาทีละ ขอบคุณน้องข้าวและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจเลือกใช้รถยนต์ Honda และเลือกซื้อรถยนต์ออนไลน์กับพี่แพมมี่นะคะ ใช้รถคันนี้ขอให้น้องข้าวเดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะเฮงๆรวยๆจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บริการหลังการขายหากมีอะไร ไลน์หรือว่าโทรหาพี่แพมได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ